สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel บ่าวเข้มอินดี้ครับ วันนี้บ่าวเข้มสิพาพี่พาน้องมาเมืองมาสำรวจตลาดนัดโคกระบืออยู่ที่บ้านหนอง แกบ้านหนองแกครับ <laughs> อยู่บ้านหนองแก อยู่ร้อยเอ็ดครับอยู่บายพาสเส้นทางไป อันนี้อะอยู่ทางไปยโสครับวันนี้เป็นแลงวันศุกร์ มาเมืองครับนี่ให้พี่น้องพวกนายฮ้อยเพิ่นก็เริ่มขนงัวมาแล้ว เฮาก็มาเมืองบรรยากาศของเย็นวันศุกร์แล้วกันครับเพราะว่าตลาดนัดอยู่นี่เพิ่นสิเปิดทุกวันเสาร์ครับผมเพิ่นสิเปิดวันเสาร์เนาะแต่มื้อนี้บ่าวเข้มก็ถือโอกาส แวะผ่านมาชมก่อนครับก็คือวันเย็นวันศุกร์ให้พี่น้องเพิ่นก็เริ่มขนงัวมาแล้วนี่แหละครับ เมืองรถเพิ่นก็เริ่มขนงัวเข้ามาหลายแล้วนี่ ครับมาเมืองได้ครับนี่โอ้รถเพิ่นนะครับรถ10ล้อรถ6ล้อมาหลายแล้วก็คือเพิ่นมาจอดจองไว้ตั้งแต่วันแลงวันศุกร์แล้วล่ะครับมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวบ่าวเข้มสิพามาเมืองครับมาเมืองมาชมกันแล้วกันครับ นี่มาเมืองก่อนครับวันนี้ มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศของแลงวันศุกร์นะครับ <laughs> นี่ ก็คือจริงๆตลาดนัดเพิ่นก็เปิดวันเสาร์พุ่นล่ะเปิดมื้ออื่นแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็เริ่มขนงัวมาลงกันแล้วครับ นี่ก็ย่างมาเมืองมาชมก่อนแล้วกันครับนี่ ก็บรรยากาศวันศุกร์ตอนเย็นล่ะครับนี่ ไทยพี่น้องพวกนายฮ้อยเพิ่นก็เริ่มขนงัวมา ก็มาแล้วล่ะครับนี่ ก็มาหลายอยู่ครับหลายอยู่นี่บรรยากาศครับ ก็มีทั้งงัวผู้งัวแม่ละเพิ่นก็มาอยู่นี่ นี่ครับก็มา ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นงัวผู้เนาะงัวผู้เป็นงัวเนื้อครับก็มีมาอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มาหลาย อ๋อโซนนี้มีแต่งัวผู้เลยครับโซนนี้ โซนฝั่งนี้ก็มีแต่งัวผู้แล้วเนาะ มาเมืองมาชมครับ นี่เพิ่นก็เริ่มมาต่อกันแล้วโอ้หลากหลายอันนี้แหละครับ มาเมืองมาเมือง สวัสดีครับพ่อ เอามาจากตัวเนาะครับมื้อนี้
10 กว่าตัวน่ะ
10กว่าตัวเอามาลงนี่หมู่นี่แม่นหมดเลยบ่ครับ
แม่น
มีแต่งัวฝั่งนี้มีแต่งัวผู้เนาะครับฝั่งนี้
มีแต่มีงัวผู้มื้อนี้มีแต่งัว
อ๋อมื้อนี้มีแต่งัวผู้เนาะพ่อเนาะ
มื้ออื่น
อ๋อมื้อนี้ก็คือเป็นงัวผู้ที่เพิ่นเอามาลงก่อนนั่นบ่ครับ
มื้ออื่นยังมีงัวแม่
อ๋อมื้อนี้ค่อยมีงัวแม่ก็คือมื้อนี้ก็ซื้อขายเป็นงัวผู้งัวเนื้อก่อน
เป็นงัวเนื้องัวผู้
อ๋อเพราะผมก็บ่ได้มาวันศุกร์ยามแลงจักเทื่อนี่ผมเลยลองมาเมือง
เอ้ อยู่ไส
อยู่ว่าปีครับผม
เออ
อยู่ว่าปีพอดีผมมาถ่ายทำอยู่ช่องนี้นะช่องบ่าวเข้มเนาะก็มาเมือง
เออ เออ
ก็เลยลองมาสำรวจเบิ่งดอกพ่อแลงวันศุกร์ก็คือปกติเนี่ยตลาดนัดเขาเปิดวันเสาร์แม่นบ่ครับ
เออ แต่มื้อนี้ล่ะไปก็ฮอดมื้ออื่น
อ๋ อ
พุ่นล่ะ 3-4 โมง
ก็คือเริ่มมาแต่มื้อนี้แล้วเนาะมื้อนี้ก็แลงวันศุกร์เนาะครับ
เออ แม่น เออ
ไอ้เขาว่าผมถามมึงราคาเนี่ยคันจังซี่ฮ้องจั่งใดครับนี่
30,000กว่าล่ะ
เอาก็30,000กว่านะครับเนาะ
มัน
ก็มื้อนี้ ตัวละ 30,000 หมดเลยบ่
นี่ก็ตัวละหมื่นกว่า20,000กว่าจั่งซี้
20,000กว่า
30,000หมู่ตัวใหญ่
คันเอาคันจั่งซี้ฮ้องเท่าใดก็พอ30,000เท่าใด
34,000 30,000นี่
อ๋อประมาณ34,000นะครับเนาะอ๋อแล้วตัวนอนอยู่จั่งซี้เด้อพ่อ
ตัวนี้ว่า36,000
ตัวนี้ว่า36,000แต่ตัวนี้ล่ะครับว่าอะไรมาได้หั่นน่ะ
ตัวนี้ขายแล้วดิ
อ๋อตัวนี้ขายไปแล้ว
เขาเห็นมันบ้านส่งเขา
อ๋อ กับตัวข้างหลังนั่นบ่ครับ
ขาย 50,000กว่า
อ๋อคือขายเป็นคู่
แม่น
ก็คือแลงวันศุกร์นี่เพิ่นสิซื้อขายแล้วแต่ว่าสิเอาออกก็มื้ออื่นแม่นบ่ครับ
เออถ้าผู้ใดเฮ็ดใบย้ายได้ออกคืนนี้ก็มี
อ๋อ
แต่ว่าเขาเจ้าพ้อมาแต่อื่นมาซื้อตื่มน้อย
มาซื้อเติมหน่อยๆก็คือสามารถเฮ็ดขนออกได้เลย
ๆเออได้ แม่น สิมาจากตลาดอื่นจั่งซี้
แต่ว่า ธรรมดาก็ขนออกมื้ออื่น
อื่น
แต่ว่าก็คือมื้อนี้เฮ็ดใบไว้
เออเขาเจ้ามีใบย้ายไปแล้วจั่งซี้นะ
ก่อน โอ้โหคือพวกมีใบย้ายไปแล้วเนาะ
แม่นผู้บ่มีใบย้ายก็รอมื้ออื่น
อ๋อผู้ใดบ่มีใบย้ายคือต้องรอมื้ออื่นนี่คือมื้อเปิดตลาด
แม่น
วันเสาร์
แม่น
ก็คือมื้อนี้ก็มีแต่งัวเนื้อนะครับเนาะตอนวันศุกร์
แม่นแม่น
เดี๋ยวผมย่างให้เบิ่งกันนะครับเด้อขอบคุณครับผม
เออๆไปรอเบิ่งครับครับรอเบิ่ง
เอาเลาะมึงก่อนครับ อันนี้แลงวันศุกร์เพิ่นว่าก็มีแต่ส่วนมากก็เป็นงัวเนื้อมาก่อนครับก็เป็นงัวผู้ล่ะครับมา นี่ ก็คือวันเสาร์พุ่นล่ะครับมื้ออื่นก็คือมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นวันเสาร์ก็เพิ่นก็ค่อยสิเริ่มมีงัวแม่มาครับมื้อนี้ก็ตลาดก็เปิดก็มีแต่งัวผู้มาซื้อขายกันครับอยู่นี่ พี่น้องผู้ใดสนใจมาเบิ่งงัวผู้มาเบิ่งงัวเนื้อก็แนะนำให้มาวันศุกร์จั่งซี้ล่ะครับ มาแลงวันศุกร์ก็มาซื้อไว้ก่อนนะครับเด้อ เรื่องเฮ็ดใบเฮ็ดหยังก็เพิ่นก็สิมีเจ้าหน้าที่เฮ็ดอยู่ครับ นี่ครับมาเบิ่ง โอ้ เพิ่นก็มาซื้อขายกันล่ะครับเนี่ย ก็เริ่มเจรจาซื้อขายกันแล้วก็มีงัวผู้เนาะหลาย นี่ครับก็เพิ่นก็ซื้อจั่งซี้ล่ะครับ ซื้อมา ยกจ่ายกันอยู่นี่ก็ได้จากนั้นก็จะค่อยไปเฮ็ดใบกันต่อล่ะครับ โอ้นี่งัวผู้งัวน้อยก็มีครับแต่ว่าอยู่นี่ก็มีแต่งัวผู้เนาะมาหลาย งัวแม่ก็สิเริ่มเข้ามื้ออื่นสุละ โอ้นี่ครับ ชาโลเล่ตัวใหญ่แหม อย่างใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวย่างไปมึง โอ้นะครับควายมาแล้วตัวนี้งามแฮงตัวใหญ่พุ่นโอ้ โครงสร้างใหญ่มาแล้วมาแล้ว ค่อยๆทยอยมาแล้วครับขนขึ้นขนลงมาแล้วล่ะ อันนี้ควายแม่ตัวนี้ โอ้อันนี้ควายแม่มาแล้วครับแม่อย่างใหญ่เลยครับแม่นี่ จะค่อยๆขนมาแล้วครับค่อยๆทยอยขนมา มีทั้งผู้ทั้งแม่ละแต่ว่ามื้อนี้ก็คือเน้นเป็น งัวผู้มาก่อน นี่ครับมามึงเดี๋ยวมามึงผูตัวใหญ่กันตัวนี้ จ้า ตัวใหญ่แห้งครับตัวใหญ่แห้ง ตัวนี้ว่าหลายไปไหนบ่ครับตัวนี้
ว่า60,000กว่าครับ
60,000กว่ามาครับอ๋อ ขายต่ออยู่นะครับเนาะ ตัวนี้ก็ประมาณ60,000กว่าบาทนี่แหละครับตัวใหญ่ดีครับ60,000 บาท โอ้โห <laughs> นี่ครับ ก็ตัวใหญ่ดีครับ ใหญ่หนาดีตัวนี้โอ้ ราคาอยู่ที่60,000 บาทครับ เดี๋ยวมาเมืองกล้วยแม่ตัวนี้กันครับโอ้งามงามงาม งามแม่งครับกล้วยแม่ตัวนี้ <coughs> อ๋ออันนี้เพิ่นก็เจรจาซื้อขายกันอยู่ตัวนี้ <laughs> นี่ครับงามงามตัวใหญ่ดี นี่ครับ อ๋อโครงสร้างใหญ่ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้เนาะ โอ้ บิ๊กบิ๊กเลยครับตัวนี้ใหญ่แห้ง อันนี้ว่าอะไรไปได้ก่อนครับไอ้ ว่าอะไรไปได้ก่อนตัวนี้
ว่า55แหละครับ
55เนาะอ๋อ นี่ครับมาเมืองครับห้องไว้ที่55,000ครับนี่โอ้ นี่พ่อค้าเพิ่นก็มาเจรจาซื้อขายแล้ว นี่ครับพ่อค้าเวียดนามเนาะ ผู้เสียชีพเงินนี่แหละก็ซื้อไปแล้วล่ะครับนี่ เอามา <laughs> เอามาลงปุ๊บเพิ่นก็ไปเลยนะได้แล้ว เนี่ยครับพ่อค้าจากเวียดนามมันก็ซื้อไปเรียบร้อยแล้วเอาลงจากรถบ่ได้ไปใช้ซ้ำเพิ่นก็มาเจรจาซื้อขายไปแล้วครับ โอ้เป็นที่หมายตาเนาะ นี่ครับ <coughs> งัวไอ้ควายทางบ้านเฮาก็ได้ราคาดี นี่ครับพ่อค้า ก็มาซื้อเลยลงจากรถบ่ได้จูงไปทางอื่นอยู่เอามาลงปุ๊บเพิ่นก็ซื้อไปเลย
โอ้เนี่ยใหญ่เนาะ ท่านไหนถามบ่เนี่ย
<laughs> อะไรครับ
ท่านไหนถามบ่เนี่ยใหญ่เนี่ย
ว่า60พะนะครับ ไปผู้นั่นๆผู้เป็นเจ้าของนะ
มันแพงเกิน
แพงเกินป่ะครับ นี่ครับห้องไว้60,000 บาทเนาะ นี่ครับมาเมืองงัว นี่เพิ่นก็ถือสเปรย์ถือนั่นผู้ละกระป๋องนะครับมาเลือกซื้อกันเลยนี่ โอ้ครับนายฮ้อยแต่ละคน ถือกระป๋องสเปรย์มาแล้ว ถือกระป๋องสเปรย์มาเลือกซื้อเลือกหากันมักตัวใดก็ขีดเอาเลยครับ <laughs> มาขีดมาซื้อเอาเลย โอ้ฝั่งนี้ก็มีงัวแม่มาปนแน่แล้วครับ เริ่มมีมาแล้วเริ่มมีมาแล้ว เนี่ยค่อยๆทยอยมา ก็ค่อยๆขนมาแล้วครับนี่ นี่นะครับมื้อนี้ก็ มาสำรวจมาเบิ่งกันแล้วก็ บางที่บางเทื่อก็อาจสิบ่ได้ถามราคาได้ครับเด้อก็คือมาย่างเบิ่งบรรยากาศซื่อๆล่ะครับมื้อนี้ ก็มาย่างเบิ่งบรรยากาศของเย็นวันศุกร์ครับเย็นวันศุกร์ก็มาเบิ่งอยู่นี่ก่อนเนาะ ตลาดนัดเพิ่นก็สิเปิดวันเสาร์พุ่นล่ะ <laughs> เปิดวันเสาร์ยามเช้าครับแต่ว่ามื้อนี้ก็คือแลงวันศุกร์เพิ่นก็เอา งัวผู้มาก่อนครับแลงวันศุกร์เนาะเพิ่นก็เอา งัวผู้มาก่อนมาเบิ่งบรรยากาศครับเดี๋ยวบ่ทันได้ถามราคาหลายปานใดเด้อ <laughs> พี่น้องผู้ใดสนใจก็แวะมา ซื้อมาถามมึงแล้วกันครับเกี่ยวกับราคางัวเนาะ นี่ก็ขีดสีขีดลายมาแล้วล่ะครับบางตัวก็เลย ก็มาเมืองได้ครับตลาดนัดที่นี่ก็เปิดทุกวันเสาร์แล้วครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ลองแวะมาเมืองแต่ว่าเย็นวันศุกร์นี่ก็คือสิเป็นงัวเนื้อ นะครับเนาะเป็นงัวเนื้อมา เป็นงัวเนื้อมาก็คือผู้ใดต้องการงัวแม่ลูกหรืองัวที่ไปเลี้ยงก็มาเมืองวันเสาร์ยามเช้าครับที่นี่ก็สิ บรรยากาศโดยรวมนะครับเนาะ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ลองมาเมืองได้ครับอยู่ที่ตลาดนัดบ้านหนองแก อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม